วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะคุยกับตัวเองยังไงนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วอ่ะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นประสบความสำเร็จหรอก แต่ว่าแค่ให้เรามีความสุขกับตัวเองทุกวันเนาะ จริงๆทุกวันทุกนาทีตลอดเวลาเลยก็ได้นะ ตลอดชีวิตไปเลย ก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้คำว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เลยนะ ไม่รู้ว่าเราคุยกับตัวเองตลอด โดยการผ่านเสียงในหัวบ้าง self talk บ้างก็คือเราคุยกับตัวเองยังไงบ้าง หรือว่า inner critic คือเรามีนักวิจารณ์ตัวยงอยู่ในหัวเรา เราไม่รู้ว่าเราทำสิ่งนี้เนาะ แล้วทุกหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็จะเป็นเหยื่อ ของคำพูดที่อยู่ในหัวเราเองนะ คราวนี้ครั้งที่แล้วเราให้การบ้านไปจับกันว่าเราจับได้หรือเปล่าว่าเราคุยกับตัวเองว่ายังไง แล้วเราก็บอกว่าเราจะคุยกับตัวเองให้ไม่ตีกับตัวเองยังไงเนี่ยนะทำไปแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเพิ่มว่า ถ้าเราอยากจะพูดกับตัวเองให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือ เกิดความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยเราจะคุยยังไงบ้างอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคของการเปลี่ยนจากเสียงในหัวว่า ฉันห่วยจังเลยทำไมฉันเก่งไม่เท่าเขาเสียงในหัวนะมีอย่างนี้เนาะทำไมฉันทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมีคำว่าอะไรบ้างที่ฉันยังไม่พร้อมอ่ะมันฉันยังไม่พร้อมเราจะเปลี่ยนเสียงนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่าเฮ้ยฉันทำพลาดตลอดเลยอ่ะเออหรือว่าฉันเก่งไม่พอวะอะไรอย่างเงี้ยเราจะเปลี่ยนคำพูดเสียงนี้เอาอะไรมาเสียบแทน เพื่อที่จะเกิด loop ที่เขาเรียกว่า support loop ของตัวเองนะอ่ะคราวนี้พอเรารู้ว่าวันนี้เราจะมาทำสิ่งนี้กัน เรามาดูกันก่อนว่า เข้าใจเรื่องของ neuroscience นะ มันมีหลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่อยู่ภายใต้ เรื่องของคำพูดเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันมีอยู่จริง อันที่หนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าneuro มันมีเรื่องของการทำ priming effect เนาะ เขามีงานวิจัยหลายชิ้นมากนะคะ แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวหญิงหาให้แป๊บนึงเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้นะคะที่เมื่อกี้ไปหยิบมาให้ดูก็คือหนังสือเล่มนี้เนาะชื่อ Thinking Fast and Slow อธิบายว่าวิธีสมองวิธีคิดของเราอ่ะมี thinking system สองแบบ แบบ thinking system 1 กับ system 2 system 1 เนี่ยมันก็จะคิดเร็วมากเลย บอกว่า เช่นว่า เมืองหลวงของฝรั่งเศสคืออะไร ปุ๊บขึ้นมาเลยเป็น Paris เนาะ อันนี้ก็ thinking system 1 คือมันจะกึ่งกึ่งสัญชาตญาณไปเลยเนาะ การที่ 2 คือ thinking system 2 คือ 57 คูณ 328 ได้เท่าไหร่ โอ้คิดได้ไหมได้ แต่สมองตอนนี้ว่าเกียกูขี้เกียจคิด อยากจะหาเครื่องคิดเลขเนาะ แปลว่าอันนี้คือ complex thinking หนังสือเล่มนี้บอกว่าทำเรื่อง priming อธิบายเรื่องของ priming effect หมายความว่ามันมี งานวิจัยหนึ่งเรื่องที่ ที่เขาทำอย่างนี้นะคะ งานวิจัยคือเขาให้คนเนี่ยอ่านคำว่าแก่คำว่าแก่เนาะ แบบเกี่ยวกับเรื่องแก่อะไรสักอย่าง something เนี่ยแล้วก็สักพักแล้วหลังจากนั้นนะเขาให้เดินคนที่ถูกสัมภาษณ์ถูกเป็นนักทดลองถูกโดนทดลองเนี่ยเดินจากตึกหนึ่งไปตึกหนึ่ง ปรากฏว่าคนที่อ่านคำว่าแก่ก่อน ไม่รู้ด้วยนะว่างานวิจัยมันอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงทักระหว่างการเดินจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเดินช้าลงหลังค่อมขึ้น <laughs> แปลว่าคำพูดมีผลกับเราขนาดนั้นนะเชื่อไหมคำว่าแก่คำเดียวเนี่ยมีผลว่าเราเดินช้าลงเราเดินค่อมขึ้นท่าทางเหมือนคนแก่มากขึ้นงั้นคำพูดที่เราพูดกับตัวเองมันก็มีผลกับความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะ อันดับมาต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเรา จะเปลี่ยน คำพูดที่อยู่ในหัวเราให้เป็นความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องมีเขาเรียกว่า คนทั่วไปจะใช้คำว่าความเชื่อมั่นในตัวเองแต่จริงๆอยากให้แยกระหว่าง confidence เนาะกับ self worth ก็คือ ความเชื่อมั่น ความมั่นใช้คำ confidence จริงๆมันมาจากคำว่าความมั่นใจมั่นใจในการแสดงออกในขณะที่ self worth เนี่ยก็คือความ ยอมรับว่าตัวเอง มีสิทธิ์ self worth ใช้คำนี้ได้ไหมน่าจะได้หรือมั้ง self worth คือยอมรับว่าตัวเองมีสิทธิ์ นะคะ ที่จะได้รับสิ่งดีๆวงเล็บนะที่ได้รับสิ่งดีๆด้วยเหมือนกันนะ self worth งั้นเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราจะทำอะไรให้สำเร็จเราจะต้องเชื่อในตัวเองว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำสำเร็จเหมือนกัน ถ้าเราเชื่อสิ่งนี้ก่อนเราถึงจะมีแรงลุกขึ้นไปทำต่อเนาะและสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการทำไปเรื่อยๆ build ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้รู้ด้วยว่าเวลาเราเป็นยังไง คนอื่นจะปฏิบัติกับเราแบบนั้นเรามุมมองกับตัวเราเองยังไงคนอื่นจะปฏิบัติกับเราแบบนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราพูดกับตัวเองในหัว แล้วก็มันมีผลกับสมองของเราแล้วคนอื่นก็ pick up ด้วยเนาะ อันนี้ไม่น่าเชื่อเนาะจริงๆแล้วสมองเราเหมือนกับ electromagnetic ก็คือมันเป็นเครื่องกระจายสัญญาณเครื่องกระจายสัญญาณซึ่งจริงๆนั่นคือเหตุผลที่บอกกันว่าพยายามหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์บลูทูธหูฟังอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีผลกับสมองทำให้เรา กระจายสัญญาณที่อยู่จากสมองยากมากหรือว่าสมองเรา จะแข็งขึ้นเนี่ย มันด้านขึ้นนั่นเอง เวลาเราคิดว่าเรา เวลาเราคิดว่าเราห่วยจังวะ สมองมันก็จะรันอยู่ในโหมดที่เป็นคอร์ติซอลที่เราพูดกันครั้งที่แล้วเนาะ แล้วมันก็จะเวลาคนอื่นเดินเข้ามาในห้องนี่เขาจะสมองก็จะ pick up สัญญาณสิ่งนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องพูด ไม่น่าเชื่อนะคะ จริงๆแล้วเราไม่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์เป็นแบบนั้นจริงๆงั้นถ้าเราจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้นะก็เปลี่ยนคำพูดก่อนนั่นเองโอเค อ่ะคราวนี้ เราจะเปลี่ยนคำพูดอะไรกันได้บ้างแล้วเราจะแก้เราจะทำยังไงได้บ้างเพื่อที่เราจะสามารถสร้างคำพูดใหม่ๆให้ตัวเองถ้าเราจะมาเปลี่ยนเสียงในหัวเนาะอันนี้หญิงเรียนตั้งแต่อยู่มหาลัยตอนอยู่จุฬาก็คือ เป็นเรียน community education ซึ่งอาจารย์ท่านเก่งมากนะคะก็ให้เทคนิคมีเทคนิคแบบนี้เนาะก่อนที่เราจะพูดกับตัวเองยังไงเราจะต้องพูดกับคนอื่นแบบนั้นก่อน โดยการที่ เริ่มจากเวลาเราเจอใครทำการบ้านแบบนี้ทุกวันนะถ้าทำแบบนี้3วัน5วัน7วันมั่นใจว่าเราจะเริ่มเปลี่ยนเสียงในหัวหรือเราจะคุยกับตัวเองดีขึ้นทุกครั้งแน่ๆแบบฝึกหัดคือเวลาเราเจอใครก็ตาม ให้เราหาข้อดีของเขา3อย่างทุกคน3อย่างทุกคนแบบที่ไม่ตอแหลนะ <laughs> แบบที่ไม่ตอแหลเช่นว่าเราต้องชมด้วยนะถ้าเราไม่สามารถชมออกนอกจริงๆแล้วแล้วเป็นการทำงานแบบเป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากคือชมให้เขารู้ตัวด้วย ชมแบบนี้เรานอกจากเราจะฝึกกับเขาแล้วเราได้เพื่อนดีขึ้นแล้วเราก็ยังพูดกับตัวเองดีขึ้น แปลกไหมเราจะพูดกับตัวเองแต่เราให้ไปทำการบ้านคือพูดกับคนอื่นก่อนโดยการที่อันที่หนึ่งเวลาเราเจอใครก็ตาม เราต้องชมเขา3อย่าง โดยที่เป็นสิ่งที่ไม่ตอแหล เช่นเดินมา วันนี้เสื้อสีสวยจังง่ายแค่นี้ก็ได้นะเสื้อสีสวยจังเลย ยิ้มสวยจังเลยวันนี้ไปทำอะไรมา ผมสวยจังเลยลิปสติกสีอะไรก็ได้เบสิกมากแบบที่เวลาชมเราต้องจริงใจด้วยคือไม่ใช่เรื่องตอแหลค่ะไม่ใช่แบบ มันดูหน้าเหมือนไส้มากเฮ้ยเธอดูแบบเธอดูจริงใจก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะต้องเอาแบบว่าเอาแบบเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆไม่ต้องโอเวอร์มากอะไรก็ได้ basic เลย3อย่างทำแบบนี้ทุกวัน นี่ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2คือ ก่อนนอน ตื่นมาตอนเช้ามองกระจกนะคะจริงๆแล้วมันแบบถ้าจะเอาลึกๆเลยเนาะก็ให้หลับตา จะนั่งก็ได้นั่งหลับตาแล้วเห็น แสง ในตาเรา อันนี้ลองทำให้ดูเนาะอย่างนึกภาพออก ให้เห็นแสงสีแดงทำไงอ่ะก็เหมือนกับเรากำลังจะไปช้อปปิ้งเนาะแล้วเห็นแตงโมสีแดงแบบแตงโมสีแดงฉ่ำๆเลยเห็นได้ไหมเห็นแตงโมสีแดงฉ่ำๆเห็นแตงโมสีแดงเสร็จแล้วไปเห็นสีส้มนะเห็นสีส้มเยอะๆเลยแบบมันมีส้มส้มหลายเฉดมาก เริ่มน้ำลายไหลแล้วเนาะจากส้มเสร็จแล้วก็ให้ไปเห็นสีเหลืองเป็นสีของกล้วยโอ้เห็นกล้วยกล้วยเหลืองโอ้ยเต็มไปหมดเลยจากกล้วยเสร็จปุ๊บให้ไปเห็นสีเขียว เห็นฝรั่งเอ่ยมะม่วงเอ่ยบรอกโคลีเอ่ยแล้วเราจะไปนี่กันดีกว่าเราออกได้กลับมาแล้วปุ๊บเราไปยืนอยู่กลางแบบสนามหญ้าเห็นสนามหญ้ารู้สึกสนามหญ้า ใต้ฝ่าเท้าไหมคะ นิ่มเย็นนะ แล้วก็มองไปไกลๆเห็นสีฟ้าเห็นทะเลสีฟ้า แล้วพูดกับตัวเองเช่น ฉันสวยในแบบที่ฉันเป็น ฉันเก่งในแบบที่ฉันเป็น เนี่ยพูดกับตัวเอง3 ครั้ง คอนเซ็ปต์ง่ายๆเป็นในแบบที่ฉันเป็นฉันสวยในแบบที่ฉันเป็นฉันเก่งในแบบที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจในแบบที่ฉันเป็น แค่นี้ แล้วโอเคแล้วก็พูดกับตัวเองนี้สามครั้ง3 ครั้งทุกวันเช้าเย็นนะก็จะให้ยอมรับว่าจริงๆแล้วว่าเราไม่ได้ต้องแข่งกับใครไงเนาะเราแข่งกับตัวเองซึ่งในตัวที่เราทุกคนบนโลกใบนี้เน้นว่าทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะมีข้อดีมีจุดแข็งและจุดที่ต้องพัฒนาใช่ว่าจุดที่ต้องพัฒนาไม่ใช่จุดอ่อนนะจุดที่ต้องพัฒนาไม่เหมือนกัน ในส่วนที่เราก็อยู่บนเส้นทางของเราพัฒนาของเราไปแล้วเราก็เก่งในแบบของเราคราวนี้วันนี้หญิงมีคำพูดที่จะลองเอามาให้ ไว้ใช้นะเผื่อใครมีประโยชน์ใครมีเสียงในหัวหรือ inner critic แบบนี้เผื่อจะเอาไปใช้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องตอบฉันไม่เก่งเลยนะก็คือฉันห่วยจังเลยฉันพลาดจังเลยก็บอกว่าอาจจะลองพูดว่า I'm working on I'm working on ก็คือฉันกำลังหาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่ฉันกำลังอยู่บนเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่ก็ได้เหมือนกันหรือ อย่างที่เมื่อกี้บอกคนอื่นทำได้ดีกว่าฉันก็แบบฉันมีจังหวะและเส้นทางของฉันเองฉันมีจังหวะและเส้นทางของฉันเองฉันมีจังหวะและเส้นทางของฉันเองนะ ฉันไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ ก็ลองเปลี่ยนเป็นฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ และจะพัฒนาเพื่อรักษามันดีไหมฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ และฉันก็กำลังจะพัฒนาตัวเองเพื่อรักษามันให้ได้ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ และฉันกำลังจะพัฒนาตัวเองเพื่อรักษามันให้ได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะ อันหนึ่งที่หญิงชอบนะแล้วก็ใช้มากับตัวเองมา 5-6 ปีละก็คืออันนี้เป็นที่ใช้ท่องกับตัวเองทุกเช้าเลยนะ Every day and everywhere I get better and better ทุกวันและในทุกวิถีทางฉันกำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆ I'm getting better and better คือในทุกวันและในทุกวิธีในทุกทางเลยฉันกำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆ และก็เรื่อยๆนะคะ มีอีกอันหนึ่งทุกคนไม่สนใจฉันก็บอกฉันมีคุณค่าและมุมมองที่ไม่เหมือนใคร ฉันไม่มีอะไรพิเศษก็จะเป็นประสบการณ์และตัวตนของฉันไม่เหมือนใคร ประสบการณ์และตัวตนของฉันไม่เหมือนใคร อารมณ์ประมาณนี้ลองเปลี่ยนคำพูดที่ พูดกับตัวเองแบบที่เป็น negative loop เนาะให้มาเป็น support loop supportive loop ก็คือพูดแล้วตัวเองมีแรง แล้วเริ่มจากสิ่งเหล่านี้ทุกวันนะคะ มันก็จะทำให้ ชีวิตเราเริ่มเปลี่ยน ชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนจากคำพูดง่ายๆ แค่นี้เอง คราวนี้ให้รู้ว่าสุดท้าย ถ้าอยากจะเก่งขึ้นจริงๆ วิธีการคือขยายความขอบเขตความสามารถของสมองเนาะ หรือความสามารถของตัวเองนั่นเอง เราจะขยายความสามารถของตัวเองจากการ รับความเสี่ยงนั่นเองสมองมันตลกอะตรงที่ว่าสมองเราหรือร่างกายหรือมนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อต้องการสองสิ่งที่มันขัดแย้งกัน เช่น เราต้องการความปลอดภัยในขณะเดียวกัน เราก็ต้องการความตื่นเต้นใหม่ ๆ ด้วยเหมือนกัน เราจะสร้างสมองหรือคำพูดของตัวเองที่มันจะ support สิ่งเหล่านี้ได้ยังไง โดยการที่ ทำให้ตัวเองมี small win นะคะ โดยการที่สมมติว่าวันนี้เราอันนี้เป็นขั้น advance นะสำหรับใครที่เริ่มทำมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้มัน advance ขึ้น ลองเขียนตัวเองให้ตัวเองอะทุกวันว่า เอ๊ะวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะเก่งขึ้นเรื่องของการ เรื่องนี้เรื่องที่ฉันรู้สึกว่ามันยังยากอยู่ ลองทำให้มันเป็นย่อยมา เช่น ฉันไม่ชอบพูดต่อหน้าคนเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะเริ่มทำ small win โดยการ challenge ตัวเองเล็กๆ ว่าวันนี้ในที่ประชุม ฉันจะ เป็นคนพูดในห้องประชุมอ่ะสมมติอย่างนี้แล้วเราติ๊กทุกวันเราทำได้ทุกวัน challenge ไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เรากว้างเขาเรียกว่า เก่งขึ้นในเรื่อยๆ แล้วเราทำพอเรา ทำได้แล้วนะคะ สมองก็จะมี proof เนาะ หรือตัวเราเองก็จะมี proof ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดกับตัวเองว่าฉันเก่งขึ้นทุกวันน่ะมันมีอยู่จริง แล้วเราก็จะเชื่อว่าเราทำสิ่งนั้นได้ด้วยเนาะหรือว่าบางคนบอกว่า เอ้ยฉันเป็นคนพูดมากอะ ฉันอยากจะเรียนรู้ที่แบบอย่างหญิงเนาะเรียนรู้ที่จะฟังเก่งขึ้นต้องทำยังไงและต่อไปนี้เวลาเราประชุมเราจะหรือเราพูดกับคนเราก็จะ พูดทีหลังสุด หรือวันนี้ฉันจะฟังอย่างเดียวไม่พูดเลย อะไรก็ตามที่รู้สึกมันยากขึ้นนิดนึง แล้วก็ทำเป็น small win checklist ของ today แล้วพอเราทำได้บ่อยๆ เรื่องนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เราทำได้ไปอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็เป็นเสริมเข้าไปสำหรับคนที่อยากจะ นอกจากพูดแล้วยังทำด้วยนะ ให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ยังไง